มาเลี้ยงพี่ให้เป่า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ
นี่รถคู่แฝด
มาเจอกันคลิปต่อมานะครับ วันนี้มาที่บ้านน้องเอแล้วนะครับ บ้านยังก็บ้านไผ่บ้านซอง บ้านยังหลัง
จัก
ไปพี่น้อง
บ่ไผกับซองนี่แหละพวกมัน
บ้านซอง
บ้าน
เดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องเอกันน้องเอตื่นแล้วครับ
เดี๋ยวเอาก้างออกให้ด้วย
ไป แฟบ มาแล้วถึงแล้วครับ บ้านน้องเอ แม่เราเห็ดป่า สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ดีไหมครับ
นี่ ครับ
ทำปลาฝากลูกชายนี่
กำลังได้ปลามา
อุ้ย
ปลาสะปลาหน้าห้องพี่น้องคอ
นี่อันนี้ไรก้างให้บ่าวเอก
โอ้ยขอบคุณครับ
เริ่มจะทำเนี่ย
โอ้ยมัน ทักมาบอกคนก่อนผมก็เลยหาแต่แนวฝากแนวตอน
มีไก่บ้านด้วยไปเอาไก่ออกมาลูก
พุ่นนะ
เอาไก่ออกมาไว้ให้พี่
เอา น้องเอตื่นแล้วหาน้องเอก็ได้แม่จะเข้า
จ้า ไก่ออกมาเหรอจ๊ะ
ไปหาน้องเอกันครับนี่ ปกติ
ต้องล้างหนูไปล้างเอาเองเด้อไปเบาล้าง
ตื่นบ่ายสองพอดีคนที่
ครับผม
แม่บ่ล้างเด้อ
น้องเอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
บ่ทันฟื้นดี สวัสดีจ้า
ยังเซอร์อยู่
เสือนอนเสือนอน เอาตังค์กินนมบ่เนี่ย
โอ้ย
ครับเอาล่ะ
ปืนย่าง
ปโตคือ
โอ้
ย่างไปใส่ซื้อ
โหเราเอง
ของบ่
รับเอาเองเด้อตังค์
ตื่นยัง ตื่นหรือยัง เอานี่เด้อ เอาถือเป็นบ่ กำลังอ่านเสืออยู่หนาวหนาวแล้วเนาะ กินอันนี้นะครับ
เดินนอนอยู่ที่ไหน
นี่เด้อแม่เอาตังค์ไว้น้ำหนองนี่เด้อ
จ้าเขาเลือกเองเอาโลดเขาเก่งแท้
สิล้นเฮียบ่ล่ะ ตื่นหรือยัง
วันเกิดพี่เอกนะลูก
ตื่นหรือยัง
ให้พี่เอกสุขภาพแข็งแรงให้เฮงปังๆ
สาธุ
ให้ดังไปตลอดเด้อ
โอ้ท่านซืน
เดี๋ยวมีดับ
เวลานอน ย่ำคืนนี่สิบ่ค่อยนอนนอนดึก สิเล่นอ้อแอ้อ้อแอ้นอนดึกครับเนาะ
รับแม่ประเทศครับ
นอนดึกแล้วก็ แม่เราไปปลุกมา ถามผม ว่าผมทักแชทมาก่อนนะครับ ผู้ได้เสียเอานอนปะเนี่ย
วันนี้ไม่คุยเลยวันนี้ยังไม่สื่น
เงียบเลย แม่น น้องบ่คุยน้องง่วงน้อง นี่ก็เวลานอนเนาะ
นี่เด้อแม่เอากากออกให้เรียบร้อย
ครับแม่
เอาไปล้างกินเองได้บาลัง
ครับผม
ใส่ยังว่าออก
สิรับล่ะ
ลงไปบาดที่เดียว
เอาเดี๋ยวสิมาเบิ่งนี่นะครับ เป็นคู่แฝดน้องเอเด้อพี่น้อง มาจากกรุงเทพ
คู่แฝดสวัสดีก่อนลูกหันหน้าสวัสดีค่ะ
คู่แฝดสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอันนี้น้องอะไรครับ
บีค่ะ
น้องบีอันนั้นน้องเอน้องบีอ๋อเอบีนะครับกำลังเห็ดปลาให้
พี่เอน้องบี ตกงานอยู่
ตกงานมาแต่กรุงเทพ กำลังเอาปลาให้นะครับ คือกันอยู่เลยเนาะ ส่ง หนาคือกัน น้องเอน้องบี แฝดแท้ๆกันออกมาเลยมันวะ
แมน แฝดผู้น้องแฝดผู้พี่ก็พี่เอ
แฝด คนไหนน้องคนไหนพี่
พี่เอเป็นพี่
พี่เอเป็นพี่
น้องบีเป็นน้องแม่นี่นิว
น้องบีเป็นน้อง เออเนาะลืมเนาะ
แม่นี่นิว
ก็มีก็มีเนาะ
เออ มันก็ต้องตามอักษร A B แล้วเนาะ
ตอนแรกว่าจะชื่ออะไรนะ กล้วยหอมจอมซน
โอ้ ช่วงนั้นกำลังเบิ่งการ์ตูน
บีบีบาบาแม่บีบี
กำลังเบิ่งการ์ตูนกล้วยหอมบ่
เออช่วงนั้นเลย เอาแต่ตัวสวยๆไว้ให้
โอ้ย คือสิเอาให้หลายแท้
บ่เป็นอย่าง เอาไปต้มกินให้มันสะใจไปเลยเนาะเบาหลังเนาะ
สะใจไปเลย
อันนี้ให้เอาไปหนึ่ง
ครับ โอ้ยสุดยอดเลย นั่นล่ะกันทักมาบอกเพิ่นก็หาแนวฝากแนวตอนนะครับคุณแม่
คันแม่นมาช่วงหน้าฝนนั่นโอ้ยบักทั่วเบาเอกเอ้ยจะเป็นดกดกดกปีบางหนึ่ง
ต้นนี้ปลูกแล้วมันบ่บักถั่ว
ปลูกแล้วกำลังสิออกดอก
โอ้
ปีใหม่อยู่ได้กินอยู่นะ ขายดาว
ลัง
นั่นไก่
แม่นี่เด้อของ อันนี้พวกอิหยังแน่ๆ
จ้าขอบคุณค่ะรับกับพี่หน่อยลูก
ของแห้ง ครับ
น้องบีรับกับพี่หน่อยลูก
เอาลังถือจากบ้านนะ น้องล้างมือก่อน ยังอยู่บ่ โอ้หนักเกือบเลยเอ้ามา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไม่ไป
เศร้าบ่ โอเค เอาลูกนี่ไข่พวกกัน
โอ้ไก่ไต้ล่ะลูกพี่ไก่ไต้เลย
แม่เราเอาไก่บาดปากพี่น้อง ไปก่อนเด้อ ไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะก่อนมันนี่คือบ่ปากคือบ่เอ๋อ
ก็หิวนอนคือว่าแล้วเนาะ
มือนี้มาซ้ำเลย
คือให้น้องแม่
มือนี้มาสอนเลย
เออ
สิข้าวรถบ่เราหลัง ข้าวรถบ่เราลูกเอาใส่ถุงอีกบ่ มัดไปอันนี้บีเอาถุงใส่ให้พี่อีกลูก
นี่ครับพี่น้อง น้องเอ น้องบี ตกงานมาจากกรุงเทพ สิมาเฮ็ดงานหยังระบาดนี่
4 เดือน5 เดือนแล้วเด้
บ่มาจากกรุงเทพ4-5 เดือนแล้วบ่ เสียหยังแล้วบ่นี่
มาอยู่ เลี้ยงกันไปจังสี่ตัว
โอ้แต่ผมยังตกมาที่หาปีหลังอ่ะ
มึงก็ซาพุนอยู่หั่นเด้บักลัง
เลี้ยงกันไปจังสี่ด้วยให้อยู่เลี้ยงน้องกับลูก
เลี้ยงลูกพ่อม
เลี้ยงคนลูก
เลี้ยงของลูกโต๊ะของงานผม
ให้ไปส่ง นินิวไปโรงเรียนกับอยู่กับพี่แม่ก็ไปขายของ
ได้ยินข่าวมันไปโกงคุณผู้ใดวะ
อ๋อครับ
คันมีเวลาแม่ก็ไปขายของไปหาหลอกขายในบ้าน
ครับ
ได้ยินข่าวว่ามันโกงข่าวคุณผู้ใดบักลังไหม
ฮะ โกงข้าวพุนผมนี่แหละ ไปสิได้เดินทางได้แม่สิไปทางอื่นอยู่ ขอบคุณคุณแม่นะครับมื้อนี้เอาปลาถึงไก่ให้
มีแต่ความสุขความเจริญในวันเกิด
สาธุฝากถึงพี่น้อง FC เนาะ
อายุมั่นขวัญยืน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง มีแต่ความโชคดีความปังและให้ดังตลอดเด้อลูกเด้ออย่ามีมือดับสา
สาธุแม่เอาอวยพรให้พี่น้อง FC จักบาทนะ
ขอให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เจ้าของเงิน
ใครทำคลิปก็ขอให้ปังๆ ให้ดัง ๆนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นการงานทุกสิ่งอย่างจ้า เงินไหลกองทองไหลมานะคะ นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้ทั้งแก้วและเงินและทองนะคะลำลำรวยๆจ้า
สาธุนะครับฝากพี่น้อง
ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ
ครับผมขอบคุณครับไปก่อนแม่ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย อุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายแบบที่
โอเค ไปพี่น้องนะครับจ้าขอบคุณครับ โอเค
ครับผม
เดินทางต่อไปเขตพ่อใหญ่อันนั้นเนาะอยู่ในอำเภอรัตนะนั่นบ่ลังกับอยู่กับแม่เราอยู่กับแม่เราแม่เฒ่าๆนะครับ กับเรากับพี่การย่างไปใช้มาใช้ยากมื้อนี้สองแล้วสองเคสแล้วนะครับ เราจะไปตลาดอีกเป็นเคสที่3แล้วก็เข้าสิไปบ้านแกอีกหนึ่งเคสซื้อขนมไปฝาก พี่คนนั้นไหมพี่เมย์พี่ที่พอเราป่วยที่เตียงเราเสียไปแล้วนะเอาสิซื้อขนมไปฝากเราซื้ออันนี้อ่ะโอเคพี่น้องเจอกัน เจอกันเคสหน้าคลิปหน้าครับเดินทางก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องเจ้าของเงินพี่น้องเจ้าของเงินที่โอนมาร่วมทำความดีกับเบาเอกเทื่อนี้นะครับให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีไม่แห้งทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อให้ผลบุญนี้ส่งไปถึงพี่ถึงน้องเจ้าของเงินที่ร่วมบุญในเทื่อนี้นะครับโอเคเดินทางครับ ไปเจอกันอยู่พุ่นละอยู่ตลาดรัตนบุรีแล้วก็ย่างเข้าไปในซอยหาเฒ่าแม่เราที่อยู่กับลูกนั่นแหละลูกก็พิการนะครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ